พี่น้องนายกเทศมนตรีทุกท่าน ท่านประธานสภา ทุกท่าน ท่านปลัด และผู้เข้าร่วมประชุมสัมปีประจำปีพศสองพันห้าร้อยในฐานะประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดนครศรีภาคใต้นะครับ
เกี่ยวข้องทุกท่าน รู้สึกเป็นเกียรติและมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่พิธีเปิดโครงการประชุมสัมมนาทางแปดเทศบาล มีหน้าที่หลักในการส่งเสริมความร่วมมือ และความสัมพันธ์อันดีระหว่างเทศบาล หน่วยงานรัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และ
เรียนท่านรอเซ็งไรเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลเกาะแต้ว ประธานสันนิบาตเทศบาลภาคใต้ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิทยาเกี่ยวรอด ท่านตินกร เขมะวิชานายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล แล้วก็คณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลภาคใต้แขกผู้มีเกียรติ รวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ นายสมชายลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช รู้สึกนะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานประชุมสัมมนาทางวิชาวิชาการสันนิบาตเทศบาลภาคใต้ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากคำกล่าวรายงานนายกเทศมนตรีนะครับทั้งหมด สามร้อยสี่สิบแปด นะครับของเทศมนตรีในภาคใต้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาร่วมประชุมกันถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ารายนะครับ ขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นจุดนะครับที่จะทำให้เพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานของทุกท่านให้นะครับตอบโจทย์นะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับได้มีความสุขมากขึ้นนะครับ
สี่ สาม สอง หนึ่งเรียนเชิญครับ
เป็นมรดกโลกค่ะ
ผู้บริหารทุกท่านยังคงเป็นเกียรติบนเวที สันนิบาตเทศบาล อีกสักครู่เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ
เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน